ครับ
ทาสีไม่ได้หรอก
ได้ครับ
ทางนี้ทาสีไม่ได้หรอก ทางนู้นนะข้างในนะ
อ๋อ
ทาได้เลยถึงแค่
ถึงเฉพาะที่เห็นนะ
ที่เห็นขนาดนี้แหละข้างนอกทาได้อยู่
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโคด่วนครับ นี่การ ถาง ป่าเลาะกำแพง จะถางยากนิดหน่อย เดี๋ยวพยายามไล่ๆดูหน่อยเด้อ เผื่อมันมีหลังมุด เผื่อหลังมุดมันหลุดมาอยู่ในเนี่ย ทางให้มันบางๆดูอะ
นี่จะมีที่ไหน
ฮะ เผื่อเราดันมาก่อนมันหลุดมาก่อนไง
ไม่รัก
นั่นแหละเคลียร์ดูเผื่อมันหลุด ครับมันสุดนู่นเลย ทางก็ รกครับ พอมาทางออกอย่างนี้นี่ ดูโล่งสวยเลย พอเดินดูหน่อย แต่ก่อนไม่ได้ทางนี่ไม่กล้าเดินนะ กลัวงู <laughs> หลวงพ่อไม่กล้าเดินกลัวงู สงสัยอยู่ในป่านี่แหละเยอะ
เอางูจริงๆเลย
นะครับ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆนะทุกวันนี่ พยายามเลียดดู ทางมาหาตัวดูบอม เราดูหลังหมุดก่อนเพื่อมันหลุดมา พอเรายังไม่ได้ฟังดีอ่ะ
เห็นแล้ว นี่เนาะ
หักมาเลยบอม ไอ้ที่อยู่ฝั่งนู้นหักลงมาเลย ไปเซมานี่ยังไงก็ต้อง เอาออกอยู่แล้วแหละ เออ นั่นละ เนี่ย พอถางออกอย่างนี้ดูเหมือน จะเป็นกำแพงวัดหน่อย
เขาไม่เอาออก
ถ้าไม่เอาออกนี่ไม่กล้าเดินนะ
อะไร มันไปเช้า
เหมือนป่าช้าเลย <laughs> เนี่ย งาน ก็มันจะถางยากหน่อยเพราะว่ารากไอ้ต้นข่อยนี่มัน ชายชอนไปใต้คานใต้อะไร แล้วมันก็เอายาก ต้องใช้เวลาขุดหน่อย เนี่ย ฝั่งนี้ก็ พนักงานทำความสะอาด เขาพัฒนาวัดอย่างดีนะวัดบ้านเสม็ดของเรา นี่ ยาเนี่ยใครต้องการเอาให้วัวก็มาเอาเลยนะ
เอาไหมใครคนให้
<laughs> อ่ะก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ได้ไปหลักพันเลย